เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องรักษาแผ่นดิน
เราต้องรักษาแผ่นดิน
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
ให้แก่แผ่นดินให้จงได้
ให้แก่แผ่นดินให้จงได้
มาเรียนรู้เรื่องศาสตร์พระราชาเนาะ อาน้องเมย์เขียนแล้วลูก
ไปต้ม
ศาสตร์พระราชามีอยู่ห้าระดับ
ซื้อยากิน
เอาอันแรกนะครับ เป็นเรื่องของปรัชญา อันที่สองคือทฤษฎี อันที่สามคือ ขั้นตอนแนวทางการปฏิบัติ แนวทางการปฏิบัติแบ่งเป็นขั้นเป็นตอน อันที่สี่คือเทคนิคและนวัตกรรม อันที่ห้านี่กสิกรรมธรรมชาติอวกาศ การบริหารแบบคนอะไร ปรัชญาคือแนวคิดความฝัน ไม่ใช่หลักการ นะครับ ปรัชญาที่เรารู้ก็คือในศาสตร์พระราชาก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สิบพอเพียงปรัชญาสิบพอเพียงคืออะไร ที่มันใครก็บอกว่าศาสตร์พระราชาศาสตร์พระราชา รู้หรือยัง ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร พอกินพออยู่พอใช้อันนั้นเป็นเรื่องปฏิบัติ แต่ปรัชญาที่ในหลวงรเก้าสอนไว้ก็คือ เดินทางสายกลางถูกต้อง เดินทางสายกลางยังไง ต้องรู้ว่า เออเดินทางสายกลางภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไขคืออะไรต้องรู้จักความพอประมาณ ประมาณตน ไม่เดือดร้อน ไม่มากไม่น้อยเกินไปพอประมาณนะครับไม่เบียดเบียนตัวเอง นะครับไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนพอประมาณ นะครับ ความมีเหตุมีผลก็คือรู้จักวิเคราะห์แยกแยะรู้จักเหตุรู้จักผล นะครับสิ่งที่เราจะทำทำโคกหนองนาเนี่ย เหตุมันเพราะอะไรถึงทำวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลใช่ไหม อันที่สามภูมิคุ้มกันคืออะไร คือการบริหารความเสี่ยง การ ป้องกัน อย่าคิดว่าทำโคกหนองนานี่จะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องบริหารความเสี่ยงว่าถ้าไม่ได้อย่างที่คิดล่ะ เราจะทำอะไร ถูกไหม เออขุดบ่อแล้วไว้มีคลองไส้ไก่แล้วไว้ปรับที่ดินแล้วปลูกต้นไม้แล้วปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวปลูกนู่นนี่นั่น มันจะรอดไหม ปลูกแล้วเหมือนกล้วยผมออกมาเท่านิ้วโป้งนี่มันจะขายอะไรได้ถูกไหม ใช่ไหม เอ๊ะถ้ามันไม่ได้เราจะทำอะไรต่อ เราจะแก้ไขยังไง ใช่ไหมครับ บริหารความเสี่ยงคือการสร้างภูมิคุ้มกันไว้ นะครับถ้าไม่ได้อย่างที่คิดนั่นคือการสร้างภูมิคุ้มกัน เงื่อนไขความรู้กับคุณธรรมนะครับในหลวงรอเก้าบอกว่าทำอะไรก็ช่างให้รู้จริงรู้แจ้ง รู้จริงก่อนอย่ายึดติดตำรา อะไรก็ช่างเขาเขียนไว้คนเขียนตำราเขาอยู่ห้องแอร์เขาอยู่กรุงเทพ ไม่เหมือนในหลวงในหลวงรอเก้าเขียนตำราเพราะในหลวงลงไปลงมาเขียน ไปเห็นความเดือดร้อนไปเห็นชาวบ้านในหลวงทดลองทำแล้วค่อยมาเขียน นะครับแต่ นักวิชาการต่างๆมันนั่งจินตนาการในห้องแอร์ แล้วก็เขียนไว้ว่าอยากเป็นอย่างนี้อยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ มีเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้นี่ให้รู้จริงรู้แจ้งซะก่อนเราจะเป็นอาจารย์ต่อไปเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้จริงรู้แจ้งในสิ่งที่จะทำโคก
ซื้อเขาก็หกบาทก็ดี เนี่ยสูงทำนี่แหละนี่
เดี๋ยวเข้าไรเดอร์จะไป ตอนเรียนรู้กันตอน หาของมา กลีซเซอรีนนะคะ อันนี้เป็นกลีเซอรีนเกรดพรีเมียมที่ใช้สำหรับผิวโดยเฉพาะนะคะ จะทำเป็นสบู่เหลวหรือสบู่ สมุนไพรเราธรรมดาก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้กลิ่นหอม ผิวมะกรูดก็ได้ ใช่ค่ะ ผสมสีก็มี อยากได้แบบกลิ่นไหนเขาจะบอกเลยนะคะ อันนี้กลิ่นรัก อันนี้กลิ่นนกแก้ว อย่างเงี้ย มันจะมีสำเร็จมาเลย เพราะงั้นแต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยนิยมใช้กัน เพราะว่า อุ้ยเราทำเอง อุ้ยมันไม่เหมือนเราไปซื้อก้อนสิบห้าบาท ร้านค้า หอมมันนั้นหอมติดตัวติดทน